ขนมนะคะชอบมีคนมาถามเหมือนกันว่ามันกินขนมอะไรได้บ้างจริงๆเราถือว่าคนไข้ กลุ่มนี้เนี่ยกินขนมได้ดีกว่าคนไข้ฟอกเลือดเยอะนะ แต่อาจจะไม่ถึงกับกินขนมได้เท่าคนธรรมดานะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าน่าจะสู้ไม่ไหวส่วนหนึ่งเพราะว่าขนมเนี่ยมันมีสารมีสิ่งนี้นะที่เขาเรียกว่าฟอสฟอรัสนะคะ จริงๆมันไม่ได้อยู่ในแต่ขนมอย่างเดียวนะมันอยู่ในหลายอย่าง ก็10 นาทีนี้ก็หวังว่าจะทวนให้ทราบเร็วๆนะคะแล้วก็จะได้ทราบว่าอ๋อ บางทีก็ดีเหมือนกันที่เลือกล้างทางช่องท้องนะคะ สำคัญอยู่ที่ว่ามันเป็นสารที่สำคัญแต่ว่าล้างออกไม่หมดปกติแล้วเนี่ย เราเจาะเลือดดูเอาแต่มันอยู่ในเลือดไม่เยอะ ส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ในเซลล์เยอะโดยเฉพาะอยู่ในตัวกระดูกเลยเยอะ แล้วก็อยู่ในเซลล์ของเซลล์ประสาทเซลล์กล้ามเนื้ออะไรหลายตัวเลยค่ะ ผลเลือดมันเลยไม่ได้ reflect ฟอสฟอรัสในตัวของคนไข้ทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่ในเลือด แต่ก็มีค่าปกติให้ดูนะส่วนไหนก็ไม่ให้เกิน4กว่าๆอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยต่ำ ถ้าต่ำเนี่ยแปลว่าต้องกินข้าวได้แย่มาก ส่วนใหญ่แล้วจะเกิน กลัวเพราะว่าหลายอย่างถ้ามีฟอสฟอรัสในเลือดเกินนี่เป็นสัญลักษณ์เขียวๆเนี่ยนะ ทำให้กระดูกบาง ทำให้ต่อมเล็กๆที่อยู่หลังต่อมไทรอยด์ที่เรียกว่าต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยโต ฮอร์โมนตัวนี้เยอะๆกระดูกจะบางบางลงเนี่ย แคลเซียมก็ละลายออกมาจากกระดูกฟอสฟอรัสก็อยู่ในกระเลือดอยู่แล้วมารวมกันกลายเป็นหินตกตะกอนเข้าไปฝังในเส้นเลือดแดงกับเนื้อหัวใจ เราเลยไม่ค่อยชอบฟอสฟอรัสค่ะ ความสำคัญอยู่ที่หนึ่งล้างออกไม่หมด ไม่ว่าจะล้างดียังไงก็ยังตกค้าง ไม่กินก็ไม่ได้เพราะดันอยู่ในอาหารที่ต้องกิน มันก็เลยต้องมีหลายวิธีเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือข้อแรกนะคะต้องทำให้มันครบนะไม่ว่าจะเลือกวิธีใดก็ตามนะคะ ข้อที่2ก็คือ อาหารวันนี้อาจจะคุยเรื่องอาหารเยอะแล้วข้อสุดท้ายก็ต้องกินยาส่วนใหญ่แล้วยาที่จับฟอสฟอรัสเนี่ยของคนไทยที่ถ้าไม่ใช้คนไข้ จ่ายตังเองหรือเคสเบิกได้เนี่ยมักจะได้เป็นแคลเซียมเม็ด แต่ว่ามันจะมียากลุ่มที่ไม่ใช่แคลเซียม ในชีวิตจริงเนี่ยมีแต่มันแพงคนไข้เบิกได้กับคนไข้เงินสดเลยใช้ได้แต่คนไข้บัตรทองจ่ายไม่ไหวนะน่าจะตกประมาณ 200-300 บาทต่อวันน่ะ แค่ค่ายาตัวเดียว เดือนหนึ่งก็น่าจะ 800-900 เนาะ ถ้าคูณกันเข้าไป 600-700 อะไรก็แล้วแต่ก็มีคนใช้อยู่นะคะ ถ้าเกิดคนไหนอยากใช้ก็จริงๆก็คุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลบัตรทองคุณได้ว่าคุณจ่ายได้เขาก็จะได้รู้ว่าคุณเป็นคนไข้บัตรทองที่จ่ายตังค์ได้เหมือนกันแฮะ เพราะว่ามันมีความจำเป็นเพราะจำได้เนาะ ปัญหามันคือแคลเซียมกับฟอสฟอรัสจับกันดังนั้นเนี่ยโลกนี้เลยพัฒนายาที่ไม่ใช่แคลเซียมเม็ดขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้มีแคลเซียม load เข้าไปด้วยนะคะวันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดอันนี้เยอะเนาะ อันนี้ก็มาดูเรื่องของกินนะ เมื่อกี้เราก็จั่วหัวไว้นะคะว่ามันเป็นขนมเยอะ แต่ก็จะมีรายละเอียดให้อีกทีแต่นี่ให้เห็นภาพใหญ่เนาะ ภาพใหญ่ของมันเนี่ยองค์ประกอบมันเนี่ย ที่มีฟอสฟอรัสสูงแล้วจริงๆเราไม่กินพวกนี้ได้เลยนะ มันมีอย่างอื่นให้กินแทนแต่เป็นของที่คนไข้เนี่ยมักจะชอบกินไม่ว่าจะเป็นนมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมนะคะอันนี้ก็ใช่หมดนะคะ ถั่วนะคะธัญพืชเนาะไอ้พวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอะไรนี่คือกินไม่ได้ถั่วบางทีก็ไม่ได้ก็เป็นนมถั่วเหลือง บางทีก็เป็นลูกชุบอันนี้ก็เรียกว่าถั่วนะไข่แดงก็เป็นขนมอย่างนี้ได้นะคะบะหมี่เหลืองอย่างเงี้ยก็ได้เต้าหู้ไข่อย่างเงี้ยก็เป็นไข่แดงเนาะ เครื่องดื่มเนี่ยตัวดีนะโดยเฉพาะเครื่องดื่มที่ เป็นเคมีทั้งหลายนะ น้ำอัดลมทั้งหลายโดยเฉพาะน้ำอัดลมที่มีสีดำชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาหารที่มันใส่เป็นในนี้ก็จะเขียนกว้างๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณหยิบถุงอาหารอะไรของกินขึ้นมาแล้วข้างบนข้างหลังฉลากมันเขียนอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย เคมีอย่างนั้นมันจะเขียนนะ โซเดียมโมโนกลูตาเมตโซเดียมไพโรฟอสเฟตอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยอันนี้แหละเขาเรียกเป็นเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ food additive ที่มักจะมีฟอสฟอรัสอยู่เพราะฉะนั้นอย่ากินอาหารที่มันผ่านโรงงานอุตสาหกรรมมา ก็เลยจะรวมไปถึงอาหารกลุ่มที่เป็นแปรรูปเหล่านี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องรู้ว่า ไอเนี้ยไม่ได้ห้ามแต่คุณนะคนไข้จริงๆคนไข้ยังไม่ต้องล้างไตระยะ4เนี่ย ไตวายระยะ4ก็ต้องคุมแล้วเพราะว่าเส้นเลือดมันจะพังนำมาก่อนเรามาล้างอยู่แล้วค่ะดังนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่คุณเลยคนอื่นก็ต้องคุมเหมือนกัน เราต้องมาหาทางเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะข้าวเนี่ยอย่ากินข้าวแบบนี้ อย่ากินธัญพืชต่างๆข้าวแป้งที่ไม่ผ่าน การขัดสีข้าวโพดข้าวกล้องข้าวโอ๊ตจมูกข้าวโฮลวีตหรือบะหมี่ไข่แดงให้กินอะไรที่มันขาวๆเข้าไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเราเลือกเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อสัตว์มีฟอสฟอรัสอยู่ แต่มันจะเยอะมากเลยถ้าเป็นฟอสฟอรัสถ้าเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นลูกชิ้นไส้กรอกแฮมโบโลนาอาหารแช่เยือกแข็ง อาหารที่เราเคี้ยวทั้งกระดูกได้ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งปลาเล็กปลาน้อยกบปลากรอบปลากระป๋องปลาแห้งและรวมทั้งไข่แดงไข่ปลาไข่มดแดงเครื่องในสัตว์แล้วก็เต้าหู้อันนี้มาจากถั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปทำกับข้าวกินเองเนี่ยเราเลือกแบบนี้ได้เลยนะเพียงแต่เราไม่เลือกแบบนี้แค่นี้เองไม่ใช่ไม่มีอะไรจะให้กินค่ะ ถ้าเราไปดูขนมเนี่ย เครื่องดื่มพวกที่กินไม่ได้ก็จะเป็นชากาแฟ จริงๆหมดเลย แต่พวกนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะเป็นฟอสฟอรัสใน เหมือนไข่แดงกับถั่วเป็นฟอสฟอรัสในธรรมชาติจะดูดซึมได้ประมาณ 50% แต่ว่าไอ้ถ้ามาเป็นแกงน้ำแดงน้ำเขียวอะไรพวกนี้นะ หรือเป็นอาหารกระป๋องชาลิปตันที่มันเป็นกระป๋องเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่เคมีทั้งนั้น ดูดซึมได้ 99% ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเลยมักจะแนะนำว่าถ้าคุณเบื่อน้ำเปล่า คุณอาจจะต้องทำกินเองไม่ว่าจะเป็นน้ำขิงน้ำใบเตยน้ำมะนาวน้ำอัญชันน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมมะนาวโซดาอัญชันโซดาให้ต้มเองแต่ใส่น้ำตาลน้อยๆและใช้น้ำตาลเทียมค่ะ เพราะว่าพวกนี้เป็นธรรมชาติแต่ถ้าคุณเป็นคนไข้ฟอกเลือดกินไม่ได้อยู่แล้วนะแนะนำแบบนี้ไม่ได้เลยเพราะไม่มีโพแทสเซียมค่ะแต่พอดีคุณเป็นคนไข้ล้างไตถึงช่องท้องมันเลยแนะนำแบบนี้ได้ค่ะ คุณกินขนมแบบนี้ได้แต่ไม่ให้กินขนมแบบ พวกนี้มันจะเป็นขนมฝรั่งฝรั่งอ่ะคุณจะกินได้แต่ขนมที่มันเป็นแป้งหรือแป้งปลอดโปรตีนไม่ว่าจะเป็นวุ้นเยลลี่ไอศครีมเชอร์เบตได้เพราะเป็นไอศครีมผลไม้นะไม่ใช่ไอศครีมแบบ ไอศครีมผลไม้นี่ไม่ใช่ไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะไอศครีมรสสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นไอศครีมนมแต่ใส่รสสตรอเบอรี่ลงไปค่ะไอศครีมเชอร์เบตนี่ต้องเป็นไอศครีมแบบฝรั่งฝรั่งที่มันเป็นผลไม้มาทำเลยค่ะ สลิ่มขนมชั้นลอดช่องสิงคโปร์สาคูเปียกขนมน้ำเชื่อมเช่นผลไม้ลอยแก้วข้าวต้มน้ำวุ้นเฉาก๊วยข้าวเหนียวแก้วขนมลืมกลืนขนมน้ำดอกไม้ขนมฟักทองกล้วย พวกนี้อย่างเงี้ยฟักทองกล้วยหรือผลไม้ลอยแก้วนี่ฟอกเลือดกินไม่ได้อยู่แล้วนะแต่เธอกินได้ค่ะเป็นไงเธอต้องรู้ว่าเธอต้องไม่ใช่ใส่กะทิจนท่วมหรือว่าใส่น้ำเชื่อมจนหวานจ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เธอยังพอมีทางไปค่ะ อย่าลืมนะนี่กลับไปที่เก่าถ้าอยากกินอะไรซ่าๆทำกินเองเลยอย่าซื้อโค้กเป๊ปซี่ อย่าซื้อน้ำอะไรพวกที่เคมีทั้งหลายให้ทำเองพวกนี้สามารถทำเองได้แล้วใส่โซดาค่ะ ถ้าติดชากาแฟให้เรียกแบบนี้ดีกว่า แต่อย่าซื้อเป็นขวดขวดแบบนี้นะมีเคมีอีกแล้วค่ะทำเอาชามาชงเองอย่างเงี้ยยังดีหน่อยค่ะ น่าจะมีประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอย่าเศร้าสร้อยเสียใจขนาดนั้น เรายังมีข้อดีนะเพราะว่าเรายังกินออกแนวแบบนี้ได้ นี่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 หน้านี้หน้านี้หน้านี้ ให้เลือกขนมที่ทำจากแป้งเป็นหลัก ใส่กะทิน้อยๆใส่น้ำเชื่อมน้อยๆขนมฝรั่งฝรั่งเนี่ยอย่าไปกิน เพราะมันมีทั้งนมเนยชีสไข่แดงอุดมไปจัดเต็มไปค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ถึงกับไม่มีทางเลือกเบื่อน้ำเปล่าทำยังไง เบื่อน้ำเปล่าก็ทำกินเองได้ค่ะอย่าลืมอุ้ยตายขอโทษนะคะ ไอ้พวกนี้ทำเองได้เนี่ยทำเองได้นะ ซื้อโซดามาเนี่ย เราก็ทำซะ แล้วก็ถ้าอยากกินชากาแฟมากทำแบบนี้เลยค่ะน้องชงเองค่ะอยากกินชาลำเย็นชงชาเองใส่น้ำตาลเองค่ะไม่ต้องไปซื้อ ชามะนาวอะไรมานะแกชงเอาชาแล้วก็เอามะนาวจริงๆเลยอันนี้ไม่มีประเด็นอะไรค่ะ น่าจะมีประมาณนี้นะคะก็ไว้พบกันแต่วันนี้เราไม่พูดเรื่องยา ก็เดี๋ยวจะงงเปล่าๆไปแล้วจ้าไปแล้วหมดแรง ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปสมัครปลูกถ่ายไตอันนี้ปิดได้เลย